Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร 1720 หรือ www.supalai.com บริษัท Starfact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร 02 248 6699 ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยเมื่อดอกเบี้ยไม่พอกินไม่พอใช้ก็หาผลตอบแทนที่สูงกว่ากับ B Income กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับคุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับติดตามเราได้อีกช่องทางหนึ่งคือผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับจะได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามรายการของเรานะครับคุณผู้ฟังครับปตท.สผ.สานต่อโครงการ PTTEP Teenage ปีที่ 4 ตอนก้าวเพื่อรักขยายการสร้างเครือข่ายเยาวชนทั้ง 4 ภาคร่วมอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างยั่งยืนโดยเดินหน้าสร้างนักอนุรักษ์รุ่นเยาว์ด้วยกลยุทธ์ 3 ป.ปลูกฝังจิตสำนึกปลูกปั้นเปลี่ยนขยายโอกาสให้เยาวชนเข้าร่วมเรียนรู้คุณค่าธรรมชาติในปีนี้ถึง 280 คนและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การเรียนรู้ของเยาวชน โครงการ PTTEP Teenage ปีที่ 4 เปิดรับสมัครเยาวชนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าอายุไม่เกิน 18 ปีจาก 4 ภูมิภาคทั่วประเทศภาคละ 70 คนเข้าร่วมโครงการนี้ค่ายภาคกลางและภาคใต้เปิดรับสมัครระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึง 15 มิถุนายนนี้สำหรับค่ายภาคอีสานและภาคเหนือจะเปิดรับสมัครในวันที่ 25 มิถุนายนจนถึง 25 กรกฎาคมนี้เยาวชนที่สนใจร่วมโครงการ PTTEP Teenage สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้นะครับ 093 848 9087 093 848 9087 คุณผู้ฟังครับไทยเลนอาคาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดโปรไทยเลนอาคาวันธรรมดาน่าเที่ยวไทยเรนอาคาวันธรรมดาน่าเที่ยวเช่ารถวันธรรมดาราคาพิเศษตั้งแต่ 1 เมษายนจนถึง 30 กันยายนนี้จองและชำระง่ายๆแค่คลิก thairentakar.com นะครับหรือขอรับโปรโมชั่นได้ที่เคาน์เตอร์ไทยเลนอาคาทุกสาขาทั่วประเทศสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 1647 1647 ไทยเลนคาวันธรรมดาน่าเที่ยว เริ่ม 1 เมษายนจนถึง 30 กันยายนนี้นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุน สนับสนุนโดยบลจ.บัวหลวง เมื่อดอกเบี้ยไม่พอกินไม่พอใช้ ก็หาผลตอบแทนที่สูงกว่ากับ B Income กองทุนบัวหลวง โทร 026746488 แล้วกด 8 นะครับคุณผู้ฟังครับทางกองทุนบัวหลวงอยู่ในช่วงเสนอขายกองทุนใหม่บัวหลวง Income หรือ B Income ระหว่างวันที่ 8 จนถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนี้เพื่อตอบโจทย์ผู้ต้องการรายรับสม่ำเสมอระหว่างการออมหรือการลงทุนนะครับโดยกองทุน B Income เสนอขายครั้งแรกกับผู้ลงทุนระหว่างวันที่ 8 จนถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ B Income ลงทุนขั้นต่ำเพียง 500 บาทลงทุนขั้นต่ำเพียง 500 บาทเท่านั้นสนใจกองทุนเปิดบัวหลวง Income สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง 026746488 026746488 แล้วกด 8 หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 นะครับคุณผู้ฟังครับทางกองทุนบัวหลวงขอเชิญร่วมเสวนา Investment Workshop ตอนใช้จ่ายอย่างฉลาด Smart Spending สำหรับคนวัยทำงานอายุระหว่าง 30-45 ปี งานจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคมนี้ 8:30 น.จนถึง 12:30 น.ณ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ห้อง B702 ถึง B703 ชั้น 7 อาคาร B มารถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สะดวกนะครับมาขึ้นที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมแล้วออกที่ทางออกที่ 3 นะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติม 026746488 026746488 แล้วกด 8 งานนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนสนับสนุนโดยบลจ.บัวหลวงและพี่ตู่ของเราคุณวรวรรณ ธาราภูมิประธานกรรมการบริหารบลจ.บัวหลวงนายกสมาคมบลจ.และประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่ตู่ครับ
สวัสดีค่ะลุงยุทธ
<laughs> ตั้งแต่ฟังรายการสัปดาห์ที่แล้วมีใครเรียกพี่ตู่ป้าอีกไหมครับพี่มีไหมครับ
ไม่มีเลยพี่อุตส่าห์เดินไปเดินมาในดงวัยรุ่นเนี่ยนะเพื่อจะให้เขาเรียกป้าไม่มีใครเรียกเลยมองมันยังไม่มองเลย
<laughs> กลัวโดนจับทำลุง
ถ้าใครเรียกเมื่อไหร่จับทำลุงทันทีเลย
โอ้สุดยอดเลยนะแล้ววันนี้14พฤษภาคมมีอะไรเกิดขึ้นสำหรับวันนี้ในอดีตครับพี่ตู่ครับ
ค่ะวันนี้นะเป็นวันเกิดของคนสามคนเมื่อปี 2487 พ.ศ. นะคะเป็นวันเกิดของคุณจอร์จ ลูคัส ผู้กำกับและผู้ผลิตภาพยนตร์ชาวอเมริกันแล้วก็เป็นวันประสูติเมื่อปี 2496 ของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีพระมหากษัตริย์กัมพูชาในองค์ปัจจุบัน
อืม ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นวันเกิดของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Facebook
อ๋อ Facebook อืม
เขาเกิดปีพ.ศ.
2527 แล้วก็เหตุการณ์สำคัญก็คือมีอยู่4เหตุการณ์
อ่า ครับ
ในปีพ.ศ. 2483ก่อนที่เกิดสงครามโลกครั้งที่2ในช่วงนั้นเนเธอร์แลนด์ประกาศยอมจำนนแก่ฮิตเลอร์คือเยอรมนี
อืม อืม
และพอพ.ศ. 2491 อิสราเอลก็ประกาศตนเป็นรัฐอิสระ
ครับ
จัดตั้งรัฐบาลชั่วคราว
อา
ปี 2498 นี่พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะปีเกิดของพี่นะ
ครับ
ช่วงสงครามเย็นสหภาพโซเวียตตอนนั้นรัสเซียยังรวมเลยและอันเข้าไว้ด้วยกัน8ประเทศคอมมิวนิสต์ลงนามในสนธิสัญญาวอร์ซอ
อืม อืมอืม
ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อตอบโต้เยอรมันตะวันตกที่เข้าร่วมกับนาโตและพอปี 2540 เมืองไทยเนี่ยเกิดวิกฤตอะไรจำได้ไหม
ครับ ต้มยำกุ้งครับพี่
ใช่ที่เขาถือเป็นวิกฤตเศรษฐกิจเอเชียเลย
<chuckles> อา
ตอนนะ14 พฤษภาคม 2540 เนี่ยผู้ว่าการแบงก์ชาติของเราได้ลงมติในกรรมการแบงก์ชาติเนี่ยนะให้แทรกแซงค่าเงินบาทโดยไม่จำกัดวงเงิน
อืม อืมอืม
และใช้เงินมากกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 250,000 ล้านบาท
ครับ
ไปปกป้องค่าเงินบาทจากการโจมตีของใคร
จอร์จโซลอสครับพี่ถูกครับ
ของบรรดานักเก็งกำไรโดยมีจอร์จโซรอสเนี่ยเป็นตัวหลักใหญ่เลยนะคะเราไม่ควรจะลืมเหตุการณ์นี้แล้วก็เป็นวันถึงแก่กรรมของสองคนคือแฟรงค์ซินาตรานักร้องนักแสดงชาวเยอรมันกับคุณเพ็ญศรีภูมิชูศรีค่ะ
อา อา อืม อ๋อ อืมๆๆนะ
นักร้องไทยและเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยค่ะ
นะครับคือหลังๆเนี่ยหลายคนจับตาว่าเอ๊ะพี่ตู่จะออกอัลบั้มเพลงไหมหลังจากมาคุยกับเราต้องมีสอดแทรกเรื่องศิลปินเรื่องเพลงและมีการฮัมเพลงให้เราฟังเป็นระยะๆนำร่องก่อนแล้ว ออกเทปเมื่อไหร่พี่ <chuckles> ออกเทปเมื่อไหร่ครับ
จะเอาไปมัดแหนมเลยฮะออกไปเทปเอาเทปพี่ไปมัดแหนมขายแน่เลย
<laughs> มีติดตามอยู่นะครับพี่ไว้พี่ตู่จะขึ้นเวทีอีกเมื่อไหร่ยังไงเพลงที่ร้องจะเป็นสไตล์เดิมหรือว่าจะเริ่มออกสเต็ปเท้าเวลาร้องไปด้วยนะมีหลายคน <chuckles> จับตาอยู่
โห แค่อ่านเนื้อแล้วร้องตามก็ยากอยู่แล้วจะให้เต้นไปด้วยเนี่ยนะ
ใกล้ชิดนะ <laughs> โดยเฉพาะเพลงคู่กับคุณสรสิทธิ์สุนทรเกตนะฮะหลายคนยังคงเฝ้าอยู่นะว่าเอ๊ะจะจับคู่กันอีกเมื่อไหร่
ใช่พี่อีสอนสิทธิ์เนี่ยน่าเกลียดที่สุดเลย
อ้าว
เขาชอบไปตีท้ายครัวบ้านพี่ที่ลาดพร้าวบ้านคุณแม่
<chuckles>
คือจะไปทำหน้าที่ลูกแทนเราหมดเลยพี่ไม่สามารถเป็นลูกที่ดีได้กับพี่อีสอนสิทธิ์เลยนะแล้วแกก็โสดด้วยนะหล่อ
โอ้ ใช่
เสียงดีมาก
ใช่แล้วก็เป็นคนที่
แล้วก็เอาใจ
มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะเดี๋ยวก็ขึ้นรูปในเฟซนะครับไปเที่ยวที่นู่นที่นั่นที่นี่โอ้โฮ
อ๋อ ใช่ค่ะ คุณแม่คุณป้าอะไรเนี่ยรักพี่อีสอนสิทธิ์มากเลยพี่เนี่ยหมาหัวเน่าเลยอ่ะ
<laughs> นะ
บอกจะไปเยี่ยมแม่วันนี้ไปเนี่ยนะแม่จะถึงแบบแม่บอกนะไม่ต้องมานะไม่ต้องมาแล้วอีเขามา อ่ะ
อ๋อ
พูดอย่างนี้ได้ยังไงเราที่ลูกนะลูกนั่นมันหลาน
<chuckles> แหมน่ารักจริงๆนะครับส่วนวันนี้ครับนะพี่ตู่ได้บอกกับเราไว้ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าวันนี้จะมาคุยให้เราฟังว่าชีวิตการทำงานของเรากำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไรใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
อืมอืมใช่ค่ะ
ถ้าเอาจากมุมมองผมนะพี่ตู่นะ
อืม
สังเกตว่าชีวิตเราเนี่ยกำลังเปลี่ยนไปมากเลยนะพี่ถ้าเทียบกับเมื่อ10ปีก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมเลยพี่ตู่ว่าเป็นแบบนั้นไหมพี่
เปลี่ยนนะฮะพี่ว่าเกือบทุกคนเลยกำลังเปลี่ยนทีนี้บางคนก็รู้ตัวบางคนก็ไม่รู้ตัว
อืมอืม
ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยพี่ยุทธว่ามันเกิดจากอะไร
เทคโนโลยีพี่ไม่ต้องคิดมากเลย <laughs> เทคโนโลยีเนี่ยชัดเลยอ่ะ
เออ ใช่
แล้วนวัตกรรมในอดีตเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงครับพี่ตู่ครับย้อนอดีตกันหน่อย
เราอย่างนี้นะในอดีตเนี่ยมนุษย์เราแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการระหว่างกันโดยตรงเช่นมีเนื้อก็เอาเนื้อไปแลกปลาแลกผักต่อมาก็เริ่มมีสื่อและสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน
ครับ อ่า อ่า
เช่นใช้หอยเบี้ย
ใช้เบี้ย
หรือเมล็ดพืชมาเป็นสื่อกลางในการซื้อขายเพราะว่าบางทีเอาเนื้อไปแลกปลาอย่างเงี้ย
อืม
มันใช้หมดไปนะฮะเก็บเอาไว้ไม่ได้ทั้งที่มีการผลิตส่วนเกินเราก็ไม่สามารถบริโภคได้หมดในสิ่งที่เราแลกแต่ถ้ามีไอ้ตัวกลางซึ่งเป็นเงินอย่างหนึ่งนั่นแหละ
อืม อ่า
เป็นหอยเบี้ยอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอามาใช้แทน
อืม
หลังจากนั้นก็คิดค้นนวัตกรรมหลอมโลหะ
อ่า
ทำกระดาษขึ้นมาก็เลยพัฒนาเป็นเงินตราเป็นธนบัตร
อืม
นะฮะเป็นเหรียญแทนหอยเบี้ยที่เคยใช้
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเก็บเอาไว้ได้ในรูปของเงินตราในส่วนเกินของสินค้า
ไม่ต้องกลัวจะเสียหรือจะเน่า
ใช่เป็นการสะสมความมั่งคั่งหลังจากนั้นก็มีระบบการเงินการธนาคารให้ฝากให้กู้
อืม
แล้วก็มีตลาดทุนให้บริษัทระดมทุนไปใช้ในกิจการ
อืม
และให้ผู้มีเงินเหลือนำเงินนั้นมาลงทุนผ่านบริษัทต่างๆในตลาด
อ่า
และเราก็มีแบงก์ชาติหรือธนาคารกลางและเราก็มีกลต.
ครับ
มีการหมุนเวียนของระบบเงินตราไปทุกมุมโลกเลย
อ่า
นะอันนั้นคือเรื่องของทางด้านการเงินนี่ทางด้านวิทยาศาสตร์ล่ะวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างอย่างล่าสุดหลังๆก็คือนวัตกรรมตัดต่อพันธุกรรมเพื่อช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชและสัตว์นวัตกรรมเลเซอร์ที่ช่วยปรับปรุงพันธุกรรมของพืชหรือแม้กระทั่งเลเซอร์ความงาม
ครับ อ่า ใช่ เลเซอร์หน้าเด้ง
นะ เลเซอร์หน้าเด้งแล้วก็เลเซอร์ทำงานรักษาโรคนะฮะรวมถึงการใช้สารเคมียืดอายุการเน่าเสียของสินค้าถนอมอาหารให้อยู่นานมากขึ้นเป็นต้น
ครับ อืม
นะทีนี้ด้านผลิตสินค้าล่ะก็มีการผลิตสินค้าที่ตอบสนองความต้องการในด้านความสะดวกสบายของคนมากขึ้น
อืม อืม
อย่างหน้าร้อนคุณต้องเปิดอะไร
เปิดแอร์ครับพี่
เดี๋ยวนี้ซักผ้าด้วยอะไรคะ
<laughs> ด้วยเครื่องซักผ้าครับ
พี่ซักผ้าด้วยสามี
โธ่ โอ้ยังโบราณอยู่เลยนี่
<laughs> ฝัน ค่ะฝัน นะแล้วก็ของของเราซื้อมาเยอะๆเราเก็บไว้ในที่ไหน
ที่ตู้เย็นครับพี่
เวลาจะทำอาหารอุ่นอาหารเราใช้อะไร
ใช้ไมโครเวฟครับพี่
และล่าสุดคือวิวัฒนาการที่มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ต
อืม
นะคะตัวอย่างที่เล่าเนี่ยล้วนเป็นนวัตกรรมที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมทั้งนั้นค่ะ
ใช่เลยพี่เปลี่ยนแปลงทั้งเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมนะครับและบางช่วงบางขณะก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจนหลายๆคนบ่นเลยว่าปรับตัวไม่ทันนะฮะก่อนหน้านี้พี่ตู่คงจำได้นะครับว่าเมื่อหมดเวลางานตอนค่ำหรือเป็นวันหยุดวันลาเนี่ยหลายคนก็มักจะใช้เวลากับครอบครัวไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวแต่เดี๋ยวนี้นะพฤติกรรมหลายๆคนก็เปลี่ยนไปนะครับจดจ่อมากนะก้มหน้าอย่างเดียวก้มทำอะไรก้มดูโทรศัพท์มือถือดูแท็บเล็ตนะดูข้อความทางไลน์หรือบางคนอาจจะติดตามเรื่องงานก็ได้ก็เลยทำให้เวลาที่เคยได้ใช้กับครอบครัวเนี่ยมันลดน้อยลงไปไม่เหมือนกับเมื่อก่อนนะครับพี่ตู่คิดว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยรูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้ด้วยไหมครับพี่ตู่ครับอืม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อือหือ อือหือ มันเป็นอย่างนั้นนะพี่สังเกตตัวเองอ่ะตัวพี่เองยังเป็นเลย
อืม อืมอืม อ่า
นะฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยนวัตกรรมทางเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตมันทำให้หมดเลยเส้นแบ่งระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว
มันปนกันไปหมดเลยนะพี่นะ
เออเดี๋ยวพี่เอนี่มีงานเข้า24 ชั่วโมงได้แล้วก็มีงานออกจากที่ออกไป24 ชั่วโมงเช่นอีเมลงานให้ลูกน้องส่งทางไลน์ให้เพื่อนร่วมงานตอนตี
อ่า อ่า อ่า
3
อ่า
หรือในวันหยุดคือทำงานได้มากขึ้น
อ่า
แม้แต่การไปท่องเที่ยวเนี่ยนะก็อาจจะกลายเป็นเปลี่ยนบรรยากาศและสถานที่ทำงานได้ง่ายๆเลยก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ครับ อืม
ข้อดีคืออะไร
แล้วก็ผลิตงานได้มากขึ้นใช่ไหม
ใช่
อันนี้ข้อดี
ผลิตได้มากขึ้นและต่อเนื่องส่วนคุณภาพจะดีไม่ดีนั่นขึ้นอยู่กับแต่ละคนละว่าจะสามารถจัดการมันได้อย่างไร
อ่า อ่า
ส่วนข้อเสียล่ะพี่ยุทธ
ครับ ข้อเสียเนี่ยก็คือผมว่านะเวลากับคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราจริงๆรวมทั้งคนในครอบครัวเนี่ยน่าจะน้อยลงเพราะมันถูกดึงเวลาไปใช่ไหมพี่ตู่นี่คือข้อเสีย
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งเราต้องอย่าปล่อยให้ตรงนี้ผ่านไปโดยละเลยนะฮะต้องหวนกลับมาคิดบ้าง
ที่น่าห่วงเลยนะ คือมันต้องบริหารเวลาให้ลงตัวแล้วก็ต้องให้สมดุลกันทั้งชีวิตออนไลน์และออฟไลน์กับครอบครัวเราใช่ไหมพี่
แล้วเรา ใช่ค่ะ
อืม
และเราจะสนใจสังคมจริงน้อยลงถ้าใครเป็นแฟนคลับพี่ใน
อืม
Facebook เนี่ย
ครับ
จริงๆถ้าเข้าใจจริงว่าสิ่งที่พี่ทำอะไรไปคืออะไรเนี่ยคือมันเป็นตัวตนของพี่แหละที่ออกใน Facebook เนี่ยไม่มีเฟซเลย
อืม อ่า <chuckles>
<laughs> บ้ายังไงก็บ้าอย่างนั้นนะแต่ว่าสิ่งที่พี่เห็นคุณค่าเนี่ยมันคืออะไรไหม
ครับ
มันทำให้พี่เข้าใจคนมากขึ้นในหลายเลเวลในหลายๆระดับเดิมพี่เข้าใจจากการพบของจริงทีนี้พี่มองทั้งสองด้านมากขึ้นไง
อา อา
พอไม่ได้เจอกันตัวจริงๆไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ย
ครับ
เขาแสดงออกได้เต็มที่
อา
แล้วก็ทำให้เรารู้อ่านระดับความรู้ของเขาในเรื่องนี้ไปถึงไหนละ
อา
ทุกความเห็นที่อ่านและพี่เริ่ม save ไว้บางอันแล้ววันหลังจะมาอ่านให้ฟังเพราะมันเป็นมุมมองซึ่งบางทีเราไม่รู้เลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลย
อา ดีดีพี่ เออ อืม
แม้กระทั่งว่าจัดการเงินในครอบครัวอย่างไร
อาๆๆ
โอ้โหบางคนพูดมาในมุกที่โอ้โห เขาทำกันได้อย่างนี้ได้เหรอสุดยอดเลยอ่ะ
พี่ตู่เชื่อใช่ไหมพี่ว่ายิ่งให้ก็เหมือนยิ่งได้อะพี่ใช่ไหม
อืม
<chuckles> ยิ่งให้เนี่ยเหมือนยิ่งได้เลยนะ
ยิ่งง่ายยิ่งได้จริงๆค่ะ
ทีนี้กลับมาดูเรื่องที่เราคุยกันอยู่นะพี่นะเรื่องของผลิตภาพหรือว่า productivity ในการทำงานของคนเราเนี่ยจากการเปลี่ยนแปลงจากการที่เทคโนโลยีและมีนวัตกรรมใหม่ๆผลิตภาพในการทำงานของเราเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมครับจากเดิมที่เรามีสมาธิในการทำงานไม่มีอะไรมาทำให้เราเสียสมาธิเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าทุกวันนี้ใช้คำนี้ได้ไหมว่าเราเนี่ยแทบจะผูกวิญญาณกับสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์ของเราไปแล้วอย่างถอนตัวไม่ขึ้นด้วยสังเกตสิครับวันหนึ่งเนี่ยเราหยิบโทรศัพท์มาดูกี่สิบรอบต่อวันพี่ตู่
อืม สิ อืม อืมอืมบางทีอาจจะถึง100
<chuckles>
รอบก็ได้
เออ
นะคะ
เออ
พี่เห็นสิ่งเหล่านี้ค่ะพี่ดูจากเวลาพี่ไปประชุม
ครับ
ซึ่งก็มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่กันทั้งนั้น
อา
จ้องแต่ iPhone ค่ะ
ใช่
สมาร์ทโฟนทั้งหลายเนี่ยจ้องเนี่ยกดเดี๋ยวจิ้มเดี๋ยวอะไรพอพี่ทำอย่างนั้นนะสมาธิเราหาย
อา
จากการประชุม
อืม
และบางครั้งพี่เองเนี่ยเอา iPad นะไปเพื่อเปิดดูอีเมลงานด้วยเพราะพี่ไปประชุมตลอด
อืม ครับ
ทุกวันพี่ไม่ต้องการให้เสียงานก็เอาไปด้วยบางทีก็อ่านไลน์ในไลน์เนี่ยจะมีทั้งเรื่องงานเรื่องเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนบางคนที่ขยันส่งรูปอะไรก็ไม่รู้สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารสวัสดีวันศุกร์
อา อา
พี่อยากจะบอกว่าเลิกสวัสดีก็ทีรำคาญ <laughs> เอาเนื้อเนื้อดีกว่าจะตลกก็ตลกก็ไม่ว่ากันนะทีนี้พอการโฟกัสในการประชุมเนี่ยทุกคนเป็นโฟกัสแต่ในไลน์
อา อืม
คนในสังคมก็ล้วนทำกันอย่างนั้นเวลาพี่ไปสอนหนังสือเนี่ย
อืม
นะคะพี่ก็เห็นเลยว่าบางคนจิ้มไลน์พี่จะขอทุกครั้งว่าพี่เตรียมงานสอนเนี่ยพี่เตรียมด้วยตนเองทุกคำพูดทุกสไลด์ที่ผลิตเอง
อา อา
พี่ใช้เวลากับมันมากเพราะฉะนั้นคุณฟังเพียงแค่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงหรือแค่1 ชั่วโมงขอความกรุณาเก็บโทรศัพท์นะเขาก็น่ารักนะคะช่วยเก็บกันให้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราเป็นมนุษย์สมาธิสั้นกันไปหมดอย่างที่พี่ยุทธพูดแหละแต่ถามว่ามันน่าห่วงไหมน่าห่วงแต่
อืม ครับ ใช่ อืม
มันเป็น megatrend ไปแล้ว
อืมอืม
เราชอบอย่างนั้นไหมพี่ไม่ชอบเลยแต่พี่ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
ต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้
ใช่ปรับตนวิธีการทำงานให้เข้ากับสื่อสังคมแบบใหม่กับออนไลน์และไลฟ์สไตล์ของเรากับสังคมและเส้นแบ่งกับครอบครัวด้วย
อา อืม เคยมีงานวิจัยมาบ้างไหมครับว่าในอีก20ปีข้างหน้า30ปีข้างหน้าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาชีพไหนจะอยู่อาชีพไหนจะไปบ้างพี่ <chuckles> เคยมีบทวิเคราะห์วิจัยบ้างไหมพี่
ก็มีค่ะมีเขามีทุกปีอะอย่างเงี้ยจากตรงนั้นจากที่นี่นะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยจะมีคลิปของคุณธนินท์ เจรวนนท์นะฮะ
อ๋อๆๆ
ที่เขาเผยแพร่กันในไลน์ที่ฟังจนครบเลยท่านก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าโรงงานผลิตจะเป็นอย่างไรคือจะใช้คนน้อยลงจะมีหุ่นยนต์มาแทนเครื่องไม้เครื่องมือจากเทคโนโลยีจะเข้ามาหมดเลย
ครับ อืม อืม ครับ
คืออย่าไปว่าท่านนะฮะเพราะเทรนด์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
แต่สิ่งที่เราฟังเราควรจะฟังแล้วไปคิดสิ แล้วตัวเราจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
อืมเออๆๆ
ถ้าเราไม่มีงานทำเราก็ไม่มีตังค์มาซื้อนะ
อา
ที่ผลิตจากหุ่นยนต์อะไรแบบนี้นะฮะ
อา
อย่างนี้เป็นต้นนั้นพวกนี้อ่านเอาไว้ไม่เป็นไรอย่างออกซฟอร์ดนะฮะเขามีงานวิจัยที่ระบุว่าในอีก
อืม
20 ปีข้างหน้า
ครับ
อาชีพต่างๆที่เคยมีอยู่ในปัจจุบันจะหายไปเกือบครึ่งหรือ
โอ้โฮ
47% ซึ่งพี่ไม่คิดว่าถึง 20 ปีด้วยซ้ำ
พี่คิดว่าจะเร็วกว่านั้นใช่ไหมพี่
พี่คิดว่าเร็วกว่าค่ะ
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้เวลาพวกนี้มันเร็วมากนะเทคโนโลยีมันพัฒนาไม่หยุดยั้ง
ครับ
แต่จะเกิดอาชีพใหม่ๆที่ไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยรู้จักมาก่อนนี่คือออกซฟอร์ดเขาว่าพี่ก็ว่ามันก็จะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละนะ
ครับ
เพราะว่าอย่างโทรเลขนึกออกว่าโทรเลขคืออะไร
บางคนลืมไปแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนมันเป็นอะไรที่ทันสมัยมากใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่ไหม
โทรเลขหรือเทเลแกรมคนไทยสมัยยุครัชกาลที่5เนี่ยนะเรียกว่าตะแลบแก๊ป
อา ตะแล็บแก๊ป <chuckles> ตะแล็บแก๊ป
มันเป็นของใหม่เอี่ยมในยุคควีนวิกตอเรีย
ส่งตะแล็บแก๊ป อืม
ของอังกฤษเป็นหนึ่งในนวัตกรรมสำคัญที่ช่วยอังกฤษเนี่ยครองโลกได้ถึง 25% ของพื้นที่
อืม
เขาสามารถติดต่อสั่งการจากอังกฤษเนี่ยไปยังผู้สำเร็จราชการอังกฤษที่อินเดียได้ภายในเวลาไม่กี่วันเลย
ซึ่งเมื่อก่อนถือว่าเร็วแล้วนะโอ้
โอ้โหเร็วสุดยอดแล้วทำให้สามารถครองโลกได้เลย
อืม
นะคะมาถึงวันนี้ล่ะตะแลบแก๊ปอยู่ไหน
เลิกไปแล้วพี่น่าจะเลิกไปแล้ว
เลิกกิจการไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกไม่นานเลยที่ความรู้ที่เรียนมากันทั้งหมดเนี่ยจะล้าสมัยอย่างรวดเร็วเพราะมีความรู้ใหม่มาทดแทนในอัตราเร่งขึ้นคนที่จบการศึกษาหมาดๆเพิ่งเริ่มทำงานก็อาจจะพบว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมันล้าสมัยว่ะตกยุคไปแล้ว
อืมๆอา
นะฮะแล้วจะทำยังไงพี่คิดว่าโชคดีนะเอาอย่างนี้พี่ชอบมองในด้านดีการเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แต่มหาลัยหรือในห้องเรียน
ครับ อา
เรามีอินเทอร์เน็ตเรามีอาจารย์กูไม่ต้องเสียเงินด้วยแต่พวกเราเนี่ยต้องมีความกระหายใคร่รู้ต้องค้นคว้าและต้องใช้วิจารณญาณไม่ว่าเชื่อไปทั้งหมดใครพูดอะไรชอบคนนั้นก็เชื่อไปหมด
อา อืม
นะฮะเราต้องรู้จักใช้วิจารณญาณแล้วก็ใช้ความคิดในการค้นคว้าต่อยอดได้อยู่ตลอดเวลา
ต้องเรียนรู้
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย
อืม
เราจะอยู่รอดค่ะ
ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะพี่ตู่นะ <chuckles> สรุปนะครับพี่ตู่ครับฟังพี่ตู่มาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงแต่เราก็ต้องปรับตัวและอยู่กับมันให้ได้ใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
ถูกต้องค่ะเพราะมันมาแล้วแล้วก็จะไปอย่างรวดเร็วแล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาทดแทน
อืม อืม อา
ผู้ชนะและจะมีความสุขกับโลกใหม่จึงต้องมีความเต็มใจ
อา
มีความสามารถ
อา
มีความกระหายที่จะพัฒนาตนเองให้ได้โอกาสจากความรู้จากเทคโนโลยี
อืม
รวมถึงต้องปรับตัวเองให้รองรับรูปแบบการทำงานใหม่ๆโดยต้องไม่ให้เราเสียรากเหง้าครอบครัววัฒนธรรมสังคมที่ดีของประเทศชาติด้วยค่ะ
ต้องทำให้เกิดความสมดุลด้วยนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะโอ้โฮวันนี้ผมอิ่มจังเลยพี่
ค่ะ อือฮึ นะแบ่งกันกินบ้างดิ
อิ่มจังเลยอ่ะ
<laughs>
มันได้รับการเติมเต็มแล้วก็มันรู้สึกว่าที่เราพบที่เราเจอเนี่ยคนอื่นก็ต้องพบต้องเจอเหมือนกันเพียงแต่ว่าใครจะปรับตัวแล้วก็จัดสมดุลในชีวิตได้ดีกว่ากันนะพี่ตู่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ซึ่งพี่ยุคงเห็นอ่ะมีคนปรับตัวไม่ได้เยอะเลยเพราะไม่ยอมปรับตัวไม่เชื่อในสิ่งเหล่านี้
ครับ ใช่ ใช่นะแหมจะชวนคุยต่อ
เราที่มีกองทุน B Innotech ไงคะ
อ๋อ B Innotech ของกองทุนบัวหลวงมีกันแล้วหรือยัง
<laughs>
นะครับ
ลงใน Innovation Technology ทั่วโลกค่ะ
นะครับใครสนใจก็เชิญนะครับแหมวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดยพี่ตู่วรวรรณ ธาราภูมิของเราเป็นประจำทุกบ่ายวันอาทิตย์นะครับฟังสดได้เราชอบเลยแต่วันไหนถ้าพลาดไปไม่เป็นไรนะครับฟังย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Money Plus ของเราเชิญได้เลยนะครับ
อือหือ
โดยเฉพาะใครติดใจอาทิตย์ไหนไม่ได้ฟังเสียงหัวเราะพี่ตู่แล้วจะไม่สบายไข้ขึ้นฟังย้อนหลังได้ผ่านแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพี่ตู่ครับรบกวนใหม่สัปดาห์หน้านะครับพี่ตู่ครับ
ค่ะ ค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะแล้วก็หนุ่มๆคนไหนเนี่ยอยากจะเป็นลุงก่อนวัยอันควรเชิญมาเรียกพี่ว่าป้าได้เลยค่ะ
ครับ <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับพี่ตู่ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับพี่ตู่คุณวรวรรณ ธาราภูมิประธานกรรมการบริหารบลจ.บัวหลวงนายกสมาคมบลจ.และประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยมาพบกับเราเป็นประจำทุกบ่ายวันอาทิตย์แบบนี้นะครับฟังสดๆกันได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับแต่วันไหนพลาดไม่เป็นไรสามารถย้อนกลับไปฟังย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 พบกับเราเป็นประจำทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทาง FM 101 แห่งนี้ส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์พบกันในรายการ Money Shot ทาง FM 97 บ่าย 3 โมงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับแล้วก็ติดตามเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับเวลาหมดแล้วนะครับผมยุทธนาลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยเมื่อดอกเบี้ยไม่พอกินไม่พอใช้ก็หาผลตอบแทนที่สูงกว่ากับ B Income กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร 1720 หรือ www.supalai.com บริษัท Starfact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร 02 248 6699